แม้ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะว่าตั้งแต่สาวเบสท์รักษ์วนีย์หรือว่าเบสคำสิงของเรา เธอโสดมาได้สักพักใหญ่ ๆ แล้วเนี่ยในเรื่องของเคมีนะคะ สาวเบสเธอเข้าได้กับหนุ่มๆหลายต่อหลายคนเอามากๆ อีกทั้งยังโดนแฟนๆนะคะ จับจิ้นค่ะกับหนุ่มๆหลายต่อหลายคนอีกด้วย เพราะว่าสาวเบสของเราก็ถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่เคมีสาธารณะสุดๆเลยแหละค่ะ อย่างล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมคะก็คือว่ารายการนะคะรถรับผู้ EP 16 ของสาวเบสนี่แหละ ก็คือได้หนุ่มหล่อนะคะ พระเอกช่องวันอย่างหนุ่มก้องวิทยาค่ะมาขึ้นรถรับผู้ EP 16 ซึ่งสาวเบสเองนะคะ ก็ได้มีการถามหนุ่มก้องค่ะว่าเขินป้าด้านหนุ่มก้องนะคะ ก็บอกว่าเขินตั้งแต่ขึ้นรถแล้ว สาวเบสของเราคุณผู้ชมค่ะก็ได้พูดต่ออีกด้วยนะคะ บอกว่าทำไมหนูไม่เคยเจอพี่ในช่องวันเลย หนุ่มก้องนะคะ ก็เลยบอกกลับไปค่ะบอกว่าเราเจอกันบ่อยมากเบส นอกจากนี้สาวเบสนะคะ ก็ถามอีกค่ะ บอกว่าแต่ตอนนี้โสดสนิทโสดสนิทเลย งานนี้โอ้โห คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าทำเอาหนุ่มก้องของเราเนี่ยถึงกับเขินหนักมากนะคะ แล้วก็มีการพยักหน้าพร้อมกับพูดนะคะ บอกว่าครับ แล้วก็มีช็อตต่อมาอีกด้วยนะคะ ก็คือว่าหนุ่มก้องเนี่ยทำกาแฟให้กับสาวเบสกินคุณผู้ชม แล้วสาวเบสนะคะ เลยบอกว่าโรแมนติกจังค่ะ ถ้ามีแฟนทำให้เนี่ย แล้วเบสนะคะ ก็ยังได้ถามหนุ่มก้องต่ออีกด้วย บอกว่าเคยชงจีบสาวไหมหนุ่มก้องของเรานะคะ ก็ตอบมาเลยบอกว่าไม่เคย สาวเบสค่ะช็อตนี้คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกราดหนักมาก เพราะว่าสาวเบสนะคะ ก็พูดกลับไปค่ะ บอกว่าอุ๊ยหนูคนแรกเหรอนี่แหละคุณผู้ชมค่ะช็อตดังกล่าวนี้นะคะ เมื่อเห็นแล้วเนี่ยแฟนๆต่างพากันเขินหนักมาก ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเหล่าบรรดา FC แฟนคลับนะคะ ก็ไม่พลาดเช่นกันค่ะ ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันเยอะแยะมากมายสนั่นโซเชียล บางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าทางนี้แค่ดูก็เขินค่ะ เอ็นดูพี่ก้องน่ารักเขินน้องเบสทั้งคลิป คลิปนี้สนุกมากพี่ก้องเขินน้องเบสนะคะ น่ารักมากไปดูคลิปกันค่ะคนพี่ก้องตกแล้วเราขอละครเบสก้องสักเรื่องค่ะ ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แฟนๆเนี่ยยังพากันเข้ามาคอมเมนต์แซวอีกเยอะแยะค่ะ ทั้งบอกนะคะว่าก้องเป็นผู้ชายที่สู้ชีวิตมาก นิสัยดีน่ารักนะคะ ทัศนคติดี ประสบการณ์ชีวิตทำให้เขาแกร่ง ขอให้ดังๆ ปังๆนะครับ อย่าลืมไปติดตามก้องด้วยนะคะ น้องเพิ่งเล่นได้ไม่นาน ซึ่งก็ยังมีอีกด้วยนะคะ ที่บอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก น่ารักทั้งพี่ก้องทั้งน้องเบสเลยนะ พี่ก้องเขินน้องใช่ไหมเขินจริงจังมากพี่ชายน่ารัก น้องเบสคือเคมีจะเข้ากับทุกคนจริง ๆ เลยนะยายเบสคือขวัญใจหนุ่มๆจริงนะ เก่งสวยฉลาดตลก แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าโอ้โหแฟนๆเนี่ยต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์แซวเยอะแยะมากมาย พร้อมกันนี้นะคะ แฟนคลับเนี่ยยังเขินแทนสาวเบสเขินแทนหนุ่มก้องอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าช็อตดังกล่าวนี้นะคะทำเอาแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกราดกันหนักมากเลยทีเดียวค่ะ